ให้ ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับให้ทางอำเภอรับทราบนะครับจนเป็นที่มาของการ ทางเจ้าที่คุณตำรวจมาช่วยแก้ปัญหาให้เกี่ยวกับสระน้ำที่ถูกบุกรุกนี้ถึงแม้ว่าสระน้ำนี้ถึงจะไม่ถูกต้อง ยังไม่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามหลักกฎหมายแต่ว่า ผมเห็นว่าสระน้ำนี้เป็นของส่วนที่พี่น้องชาวบ้านถ้ำมูลใช้ร่วมกันถือว่าเป็นที่สาธารณะ ของชาวบ้านสระน้ำชาวบ้านของหมู่บ้านถ้ำมูลใช้ร่วมกันมาตั้งแต่นานแล้วก็ถือว่าเป็นที่ส่วนรวม ประชาชนทุกคนพี่น้องชาวบ้านทุกคนมีสิทธิ์ใช้ร่วมกันและที่อื่นก็สามารถมีสิทธิ์ใช้ได้นะครับนี่คือตามความเป็นจริง แต่ถ้าตามหลักกฎหมายนั้น เมื่อเป็นกิจจลักษณะแล้วสามารถจะขึ้นทะเบียนก็ได้ภายหลังก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมในฐานะพนักงานสอบสวนคนหนึ่งเรียนกฎหมายมาเหมือนกันนะครับสามารถไปยื่นได้การที่ ผมขออนุญาตเป็นนายกนายขอนะครับเข้าไปบุกรุก ไปทำกระชังนะ ไปเลี้ยงปลาไปปลูกต้นไม้ในที่นั้นถือว่าเป็นการบุกรุกที่สาธารณะ ที่พี่น้องชาวบ้านทั้งหมดใช้ร่วมกันเป็นการไม่ถูกต้อง เป็นการละเมิดสิทธิของชาวบ้านทุกคนจะเป็นที่มาของการหนึ่งความขัดแย้งสองความทะเลาะวิวาท ความสมัครสมานสามัคคีความปรองดองในหมู่บ้าน มันจะไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของการกลั่นแกล้งกันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นแบบอย่างอีกต่อไป เยี่ยงอย่างอย่างเช่นนี้อย่ากระทำอีกนะครับคุณไปมีเวลาไปวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเท่าไหร่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่มันนานไปนะครับ ตามที่ คำนวณออกมานะครับกระชังต้องรื้อภายในเร็ววันให้นี้ผมตัดสินใจแทนพี่น้องไม่ได้ต้องให้พี่น้อง ชาวบ้านทั้งหมดทุกคนมีสิทธิ์ร่วมกันนะครับ
ก่อนแล้วทีนี้ก็รายงานขึ้นมาผมที่จะเป็นเรื่องของผมนะผมก็จะไป เชิญที่ดินจะไปมาลามวัดแต่ว่าแล้วผมก็จะเรียกคนนั้นคนนี้ไปประชุม ในหมู่บ้านเนี่ยพวกพ่อจะปักที่ไหนเนี่ยพวกพ่อจะต้องวันที่เดี๋ยวเราก็ต้องมีหลักแล้วก็คุยกันให้ได้จบให้ได้ ถ้าถ้ามีการร้องเรียนว่าสระน้ำเนี่ยผมจะไปไม่ได้ในระดับการลงเรือผมจะเคลื่อนไม่ได้เข้าใจป่ะ
เข้าใจว่า
เออก็เหมือนกับที่ผม ตัดถนนใหม่ ถ้าถ้ามีเงินไปกี่ผมจะไปไม่ได้ผมจะติด มันมีสองสองไปหลักเด้อวันที่เจ็ดแล้วก็ตัดแล้วก็ช่วยกันวางแนวเขตให้ได้
กำหนดเวลา
พอเอกสารทั้งหมดมาถึงผมผมก็จะ ต่อไปเป็นเรื่องของผมนะเรื่องของอำเภอที่ต้องดำเนินการต่อ วันที่เจ็ดก็จะจะโมงละ
วันที่เจ็ดนี่เก้าโมงเช้าเนาะ
ชาวบ้านเวลา
เออ
เก้าเก้าโมงเช้า
เวลาศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะ
ครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าศูนย์
พี่พี่น้องเขาก็ผู้ใดก็ที่ไปเดินไปที่นำก็ไป อยู่ที่สระน้ำเลยนะครับ
ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมแจ้งทาง
ศูนย์เก้า
ผู้ใหญ่บ้าน กับผู้ซอยแล้วผมแจ้งกำลังตำบลสร้างตรงเข้ามาเป็นนัก
อ่า
นะครับในฐานะที่เป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาของผมผมกับที่ แจ้งกำลังเข้ามาให้ที่เข้าเองนะครับเพราะว่าเขาเป็นพอเข้าตัวเนาะ
ขอ ก็ขอมีความรักความเอื้ออาทรต่อกันนะครับแล้วเรื่องที่มันพูดกันได้สบายมากในบ้านเรา เป็นห่วงคือที่ทำไมมันอยู่นี่นะก็คือมันช่วงเลือกตั้งแล้วก็โควิดอย่างนี้นะก็เข้าใจสถานการณ์
รวมกันได้เรียกได้
ก็ รวมอะไรบอก
ขออนุญาตครับมีใครจะ ยกมือถามอะไรไหม
เพราะเขาถามหน่อยมันมีสองสระสระข้างบนกับสระข้างล่างสระข้างบนขึ้นไม่ใหญ่
นะครับ
ครับแต่
มันติดกัน
เขาออกไปทีละอย่างเลยพอมันเป็นแต่ปวดหัวเนี่ย
นั่นนั่นที่ไม่ได้เลยนะครับ
เอาไปทีละเขาให้ไปทีละจุดดีกว่า
มันติดกัน
ครับ
ได้ได้รู้
เกี่ยวกันครับ เกี่ยวกันเลยครับ
แต่ตำบลสามลุมที่ไปสอบถามที่ปัจจุบันนะยังไม่ได้ขึ้นเป็นสระน้ำสาธารณประโยชน์สัก
สามนี้ตั้งแต่ที่เกิด
เออ
จะไม่ส่วนรวมได้ไง เดี๋ยวตอนตอนท้ายยื่นเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไอ้ผู้ช่วยเดี๋ยวมัน ยื่นหนังสือแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปครับเป็นหลักฐาน
สระน้ำเรื่องเดียว
ครับผมเรื่องสระน้ำเอาเอาเรื่องสระน้ำเรื่องเดียว
ไม่เคยคุยเราคุยกันแล้วเนาะ
เรา ที่หนึ่งครับช่วยไปไกลเกลี่ย ว่า ชาวบ้านว่าวันไหนสามารถที่จะ บ้านได้นะครับก็ความ ชาวบ้านเขา
เนาะเอา
มาทวงครับมาทวงคือว่าเมื่อไรทางเจ้าหน้าที่จะไป ไกล่เกลี่ยให้ ชาวบ้านที่ก็เขาได้รับความเดือดร้อน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตอบ
ตัวนี้ตัวจริงครับท่าน
ไม่ใช่ข้อมูลที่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 เราได้ดำเนินการไปแล้ว
ครับผมครับผมเพราะว่าเห็นไอ้ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนท่านเขาถามว่าทำไมทางจังหวัดไม่ การ
ไม่ได้ไม่ได้นี่
ไม่มาแก้ปัญหาให้
ทำแล้ว อ๋อ
ก็เลยชาวบ้านเขาเดือดร้อนส่วนส่วนที่นี่เดือดร้อนที่กล้ามาครับส่วนที่ไม่กล้ามาก็มีครับ
ที่เขาตรงที่ที่ทางจังหวัดดำเนินการ
ช่วงนี้ครับผู้ใหญ่